กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะ มื้อนี้ ข้าวสวยฮ้อนๆพี่น้อง มื้อนี้เป็นต้มยำพี่น้อง ใส่เห็ด เห็ดเดี๋ยวก่อน
เฮ็ด
เห็ดนางฟ้าแล้วก็เป็นขาหมูต้มเปื่อยๆแล้วก็เอามาต้มยำต้มไว้
นี่ไง
แม่นบ่
แนะนำ
อันนี้เป็นปลาร้าบอง นะจ๊ะโอ้
เป็นน้ำพริก
น้ำพริกยังก่อนน้ำพริกปลาย่าง
พริกปลาย่าง
อันนี้เป็น
กระถิน
กระถิน
นี่บัก
หน่อไม้ต้ม
อัน ใบบัวบก
ใบบัวบก
ผักกระเฉด
กระเฉด
กวางตุ้ง
ข้างล่างมีเป็นผักหอม
หอมผักชี
ผักซี่หอมเปรย์
ผักหลายๆ
กินกับน้ำพริก
ไม่เลื่อยปอก
นี่พี่น้อง เห็นไหม โรยใส่กับข้าว
เอาอยากใส่มือ
ต้มยำเปรี้ยวเผ็ด บ่มีอันพริกสดก็เลยใส่พริกป่น ข้อยต้ม เปื่อยไว้แล้วก็เอาฟิตไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ยามสิกินเนี่ยสิเฮ็ดหยังกินก็จั่งเอาออกมา
คิดเป็นอยู่บ่
ปลาแดกบองไงมาอยากจะโสธรให้ ต้มฮ้อน
ยัง
ระวัง มันจะบิน
ซดน้ำเนี่ย
หืม
อืม
เปรี้ยว
แบบ
ผักเม็ดกระถิน หอม ควันสวยๆเลย กิน ขาหมูกะเปื่อยๆ ขาหน่อยมันเป็นขาใหญ่ ต้มไป อีกชั่วโมง ส่วนสิเปื่อย แต่เราเอาสดๆมาต้มเล่นฝันเอาสิเปื่อยบ่เปื่อย
คำใหญ่ๆ แบบ
เห็นปะ
เขาเอิ้นว่าไม่
นอนแหมมัน
โจทย์
หนอดมัน
เราเขาเก่งเนาะไอ้ความสามารถในการแกะมันหนึ่งหน่อยให้เนาะ
20 บาทตรงนี้ เห็นบ่ครับ
ขาหมู สู้ขาหมูเนี่ย
เห็นบ่ เขาซับมาให้เรียบร้อย ใส่พริกป่นกับหอมนะพี่น้อง แซ่บเลย
พี่วัดมากินข้าว ฮะ ล้างรถ
ครับ อืม อืม
ขาหมู
ฮะ
ขาหมู
ขาหมู เปื่อย คิดอยากแกงหน่อไม้เนาะสดเลย เห็นพญายบัวไล่กิน
พ่อเอพวกได้เพิ่นได้โลอีหยังหรอของ YouTube เอิ้นโลอีหยัง
โล ครบ100,000คนติดตามมั้ง
ตัว
อืม
ต้องได้ทุกคนเหรอ
แม่น
เขาจะส่งมาให้นะ
แม่น
แสดงว่าโตก็ต้องได้เนาะ
หาครบ
อืม ยูทูบเขาหมอให้เนาะ
แม่น
เขาจะบ่มีเงินปีใหม่เหรอวะ เนาะ
เรื่องก็
เขาตัวมีเงินปีใหม่เหรอวะ
เออคนบ้าน
อืมเขาก็หาอะไรเดี๋ยวเขาเนี่ย
โอ้หอนเลย
เอาลงมาถือบ่
บ่เป็นหยังอันนั้น ปลาแดกบองยายบุญมี
เห็นเนาะ ฮะ
ปลาแดกบองยายบุญมี เราเป็นผู้ตำ
เนาะ
ขออนุญาตแหนตีนพี่น้อง
จริงอ่ะ
โอ้ ขาโอเค
โอ้ เบิดแล้วนะเนี่ย
ยังเบิด
ตักมาเบิดเลย
เหลือสองตอน โลละ
จะได้บอก
70 บาท
อ๋อ เอาพี่อ่ะ
เอ๊ะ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 
เอาพี่อ่ะ FC
16
โอเค
10
จิบตัว
สวัสดีครับผม ขอรถพี่น้อง พอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อิ่มแล้วมื้อนี้เสิร์ฟแบบเบาๆนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้จัดหนักก็สิ มาทายเบิ่งอีกนะพี่น้องเนาะ รักช้างเลยนะขอให้รักนานๆนะจ๊ะกะ love you love you ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อไว้หาแล้วเด้อมาล่ำเด้อจ้ะไปลงขึ้นไปที่อื่นก่อน <laughs> สวัสดีจ้ะ